นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 656 กับชื่อตอนออกเคลื่อนไหว ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกคนที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น True Money หรือว่าช่องทางธนาคารเนาะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วย โดยมีราคาเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ 20-30 บาทเท่านั้นเอาละครับไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า หลังจากที่มณฑลเหลียงนะครับโดนพันธมิตรกลุ่ม 12 ดินแดนบุกเข้าจู่โจมบัดนี้สือวูหยาและคนอื่นๆนั้นตกอยู่ในที่นั่งลำบากเนื่องจากศัตรูที่แข็งแกร่งมีมากมายเกินไปพวกเขานะครับได้แต่ถอยร่นเพื่อทำการหนีอย่างไรก็ตามทีนะครับบัดนี้ศัตรูสามารถทำลายม่านพลังที่คอยปกปักรักษาณที่แห่งนี้ได้เร็วกว่าที่พวกเขาคาดคิดเอาไว้สถานการณ์นั้นอยู่ในช่วงวิกฤตกันเลยทีเดียว ในขณะที่กำแพงเมืองของมณฑลเหลียงกำลังพังทลายนี้นั้นนะครับ ผู้ฝึกยุทธทั้ง7ของกองกำลังพันธมิตรกำลังรุมล้อมเมืองเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วผู้ฝึกยุทธต่างดินแดนหยานนะครับได้แต่แยกทางกันตามที่ตกลงกันไว้ไม่เหมือนกับแดนทั้ง4ที่รวมตัวกันอยู่ที่ลั่วหลานนะครับกองกำลังพันธมิตรทั้ง7มียอดฝีมือมากกว่านั้นมากมาย ก็อันนี้เป็นสิ่งที่ยืนยันแล้วนะครับว่าพันธมิตรฝั่งนี้นั้นแข็งแกร่งกว่า4ดินแดนที่ไปล้อมลู่โจนะครับเนื่องจากฝั่งนู้นมีราชครูผู้เป็นลาดบอสฝั่งนี้เลยจัดคนที่มีความแข็งแกร่งเฉลี่ยถั่วกันไปนะครับเยอะมากกว่าต้องลุ้นแล้วว่าลู่โจจะมาทันหรือเปล่า มันก็เหมือนกับที่เจียงอาเฉียนพูดนั่นแหละครับผู้ฝึกยุทธนั้นในเวลานี้ต้องพยายามหาวิธีเอาตัวรอด ในเวลานี้นะครับกองกำลังพันธมิตรทั้ง7มียอดฝีมือมากกว่าที่ดินแดนลั่วหลานมากยอดฝีมือหลายคนมีพลังอวตารดอกบัว7กลีบและ8กลีบกว่าหลายคน เจียงอาเฉียนได้พูดเอาไว้ว่าในตอนนี้ทั้ง7ดินแดนกำลังทุ่มเทนะครับเดิมพันทุกสิ่งอย่างกับการโจมตีครั้งนี้ดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่พวกเขาจะมีพลังมากมายเช่นนี้ มีผู้ฝึกยุทธจากดินแดนหยานนะครับได้จับกลุ่มกันเป็น4กลุ่มเพื่อต่อสู้ กับศัตรูอย่างสุดความสามารถในขณะที่หลายคนกำลังถอยกันตามที่แผนตกลงกันไว้นะครับ <coughs> ในตอนนั้นเองอย่างไรก็ตามมีเสียงคำสั่งจากรถม้าลอยฟ้าทั้ง7อย่าได้ลังเลพวกเราจะต้องจบเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดจัดการมันซะแม้ว่ากำลังเสริมจากเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์จะมาถึงที่นี่แต่มันก็ไร้ความหมายมันไม่มีความหมายอะไรเลยยังไงกระแสการต่อสู้มันก็จะไม่มีวันเปลี่ยนไปได้ เตรียมพร้อมส่งผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัว8กีบโจมตีแต่ละด้านบุกทะลวงการป้องกันของพวกมันซะจัดการไอ้พวกดินแดนยานนี้ให้หมดสิ้นผู้ฝึกยุทธยอดฝีมือนะครับจากดินแดนทั้ง7ต่างก็ออกจากรถมาก่อนที่จะเรียกพลังอวตารร้อยวิถีออกมาพลังอวตารที่ไร้ซึ่งดอกบัว ทั้ง7กลุ่มนะครับได้พุ่งเข้าใส่ผู้ฝึกยุทธจากดินแดนหยานอย่างไร้ความปราณีพลังอวตารสัตว์ร้ายกำลังนะครับพุ่งสังหารเลยพลังอวตารร้ายขนาดยักษ์นะครับกำลังไล่สังหารฝูงชน ตูม เมื่อต้องเจอกับการโจมตีของร่างอวตารนะครับเจียงอาเฉียนหลี่จิงยี่และกลุ่มผู้ฝึกยุทธที่อยู่ใกล้กันต่างก็ถูกผลักให้ถอยกลับมามีหลายคนที่ไม่สามารถต้านทานการโจมตีนี้ได้ก่อนที่จะกระอักเลือดและทรุดตัวลงสือวูหยามองไปที่เจียงอาเฉียนเจ้ายังไหวสินะแน่นอนเจียงอาเฉียนกวัดแกว่งดาบขีตามังกรคู่กายที่มีนะครับและพอแบบนั้นดาบพลังงานจำนวนนับไม่ถ้วนพุ่งใส่ร่างอวตารราชันเสือดาวตูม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 ในขณะเดียวกันพลังอวตารราชันอีก6ตนก็พุ่งเข้าหาคนอื่นเช่นกันถอยซะพลังอวตารสองตนนะครับพุ่งไปที่ชูหงกงชูหงกงโคจรพลังนะครับเพื่อที่จะรวบรวมพลังเอาไว้และแล้วเขาใช้เสื้อคลุมวิถีเซนสะท้อนการโจมตีทั้งหมดชูหงกงรวบรวมพลังงานใส่กำปั้นเหล็กของเขาเมื่อเห็นแบบนั้นสู้เทียนหยวนผู้เป็นพ่อก็ได้แต่ขมวดคิ้วลูกข้าระวังด้วย ข้าจะไม่หลบถ้าหากข้าหลบแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่อยู่เบื้องหลังข้าล่ะแม่โคตรเท่นะครับชูหงกงของเราสู้เทียนหยวนผู้เป็นพ่อที่ได้ฟังแบบนั้นเยี่ยมเขาได้ยิ้มนะครับและพูดขึ้นเยี่ยมสมแล้วที่เป็นลูกชายข้าเป็นเพราะคำพูดของเจ้าแท้ๆข้าจะทุ่มสุดตัวเอง และแล้วนะครับเสียงสะท้อนของพลังงานบนอากาศได้ดังขึ้นพลังอวตารโรกูตารากาย100วิถีที่สูงกว่า100ฟุตได้ปรากฏขึ้นต่อสายตาของทุกคนใช่แล้วครับมันเป็นพลังอวตารที่มีดอกบัวทองคำ8กลีบส่องสว่างอยู่นี่คือร่างอวตารสุดเก่งของสู้เทียนหยวนนั่นเองตูมพลังอวตารราชันสิงโตนะครับกระโจนเข้าใส่พลังอวตารของสู้เทียนหยวนคืนพลังกระทะ ปะทะและกระเพื่อมไปทั่วผู้ฝึกยุทธคนอื่นๆต่างก็กระเด็นกระดอนไปทั่ว ในเวลานี้นะครับสู้เทียนหยวนป้องกันการโจมตีของยอดฝีมือทั้งสองคนเอาไว้ได้ด้วยตัวเพียงคนเดียวเห็นได้ชัดว่าเขานั้นแข็งแกร่งชูหงกงผู้เป็นลูกที่เห็นแบบนั้นรู้สึกตื่นเต้นนะครับเฮ้อนี่มัน 2-1 สุดยอดไปเลยนี่หว่าสู้เทียนหยวนปาดเหงื่อนะครับจากใบหน้าเฮ้อก็ไม่เท่าไรหรอกข้าน่ะมีพลังเหลือมากกว่านี้เยอะแยะระวังเอาไว้ดีล่ะพูดจบสู้เทียนหยวนก็หันไปเผชิญหน้ากับชนเผ่าอื่นต่อหน้าชูหงกงพลังอวตาร100วิถี100ฟุตนะครับ กระเด็นไปในอากาศมันเป็นพลังอวตารที่เป็นดังการป้องกันที่ทรงพลังและยังยับยั้งอาวุธที่แข็งแกร่งได้ด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ฝึกยุทธที่ไม่แข็งแกร่งอะไรทุกคนต่างก็ตะลึงกับภาพที่ได้เห็นนะครับผู้ฝึกยุทธชนเผ่าอื่นนะครับก็วิ่งตามไปที่พลังอวตารที่กระเด็นลอยกลับไปมีพลังขนาดนั้นเลยเหรอชูหงกงตะลึงเป็นอย่างมาก ผู้อาวุโสยังไงก็เป็นผู้อาวุโสประสบการณ์ต่อสู้นะยังไงซะมันก็ต้องมากกว่าคนรุ่นใหม่อยู่แล้วทุกๆคนที่เห็นแบบนั้นต่างก็โล่งใจนะครับสู้เทียนหยวนนับว่าเอาเรื่องนะครับตอนนี้เขารับมือกับผู้ที่มีพลังอวตารราชันเสือดาว8กีบและผู้ที่มีพลังอวตารราชันสิงโต8กีบนะครับ 2-1 ยังถือว่าเขารับมือได้ดีนะครับมันสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้คนชาวดินแดนหยานในมณฑลเหลียงเป็นอย่างมาก พลังอวตารช่างน่าสะพรึงกลัวแต่ถึงแบบนั้นพลังอวตารก็มีวันที่เสียหายได้เช่นกันเมื่ออวตารได้รับความเสียหายแน่นอนครับผู้ฝึกยุทธเจ้าของพลังก็จะได้รับผลข้างเคียงไปด้วยเช่นเดียวกันพลังอวตารคอยปกป้องผู้ฝึกยุทธไม่ต่างอะไรกับอาวุธระดับสวงสวรรค์ในบรรดายอดฝีมือทั้ง7นะครับที่เป็นแม่ทัพหัวหอกของทั้ง7ดินแดนนะครับไม่ได้เชี่ยวชาญในวิชาลึกลับ เป็นของตัวเองทั้ง7คนสบตาก่อนที่จะจู่โจมสู้เทียนหยวนอย่างพร้อมเพรียงกันบัดนี้นะครับ 7-1 เมื่อหวางซื่อเจียนะครับเห็นแบบนั้นเขาก็ไม่รอช้ารีบกูร้องขึ้น สู้เทียนหยวนถอยเร็วเข้าสู้เทียนหยวนนะครับตระหนักถึงสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้าเช่นกันเขาถอนร่างอวตารในขณะที่ยอดฝีมือทั้ง7นะครับกำลังพุ่งมาพร้อมกันกระบี่พลังงานขนาดใหญ่ได้ก่อตัวขึ้นในอากาศมันได้ซัด เห็นได้ชัดว่ามันเป็นอาวุธที่สามารถเจาะผ่านม่านพลังได้ตูมตูมตูมยอดฝีมือ3คนพุ่งไปหาสู้เทียนหยวนก่อนสู้เทียนหยวนถอยกลับไปนะครับก่อนที่จะสะบัดออกมาผู้ฝึกยุทธคนหนึ่งมาพร้อมกับคมกระบี่พลังงานมันเป็นคมดาบที่มีไว้เพื่อทำลายพลังอวตารของสู้เทียนหยวนตายซะ ผู้ฝึกยุทธคนนั้นยกกระบี่พลังงานขึ้นด้วยมือสองข้างก่อนที่จะโจมตีไปที่สู้เทียนหยวนอย่างสุดกำลังแบบนี้แย่แน่ท่านพ่อตูมสู้เทียนหยวนตกตะลึงนะครับในขณะที่กระอักเลือดออกมาดวงตาของชูฮงกงเบิกกว้างหัวใจของเขาสั่นไหวอย่างที่ไม่เคยเป็นผู้โสสู้ทุกคนต่างอุทานออกมาด้วยความตกใจยอดฝีมือที่โจมตีสู้เทียนหยวนนะครับด้วยกระบี่พลังงานพูดออกมาด้วยความประหลาดใจเจ้านั้นยังมีชีวิตอยู่งั้นเหรอ แล้วถ้าข้าโจมตีเพิ่มเจ้าจะทนไปได้อีกนานแค่ไหนกัน หลังจากที่ยอดฝีมือคนนั้นพูดจบเขาก็ยกกระบี่พลังงานขึ้นอีกครั้งกระบี่พลังงานที่โจมตีนะครับแข็งแกร่งกว่าเดิมหลายเท่าในวินาทีเป็นตายในตอนนั้นนะครับแสงอันน่าสยดสยองก็พุ่งออกมาจากประตูเมืองตะวันตกของมณฑลเหลียง นั่นมันอะไรกันพลังสัมผัสนี่สัมผัสพลังอะไรที่แข็งแกร่งได้ขนาดนี้ สุดยอดเคล็ดวิชาถูกปลดปล่อยออกมานะครับมันได้ดึงดูดความสนใจของทุกคนความเร็วในการเคลื่อนไหวนะครับมันเป็นอะไรที่เร็วมากพอจนทำให้ทุกคนมองเห็นแค่ลำแสงเท่านั้นเพียงเสี้ยววินาทีนะครับลำแสงที่ว่าก็ผ่านระยะทางกว่าหลายพันเมตรและแล้วนะครับเสี้ยววินาทีลำแสงที่ว่าได้มาถึงมณฑลเหลียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วสุดยอดวิชางั้นเหรอไม่น่าตาของข้าฟาดไปแล้วแบบนี้แย่แน่ดินแดนยานของพวกเราต้องจบเฮมีใครกำลังมาที่นี่กัน เมื่อผู้ฝึกยุทธจากดินแดนหยานนะครับเห็นลำแสงที่มาถึงพวกเขาก็ได้แต่คิดว่ามันเป็นการมาถึงของยอดฝีมือจากชนเผ่าอื่นพลังที่เห็นเกินกว่าที่จะรับมือนะครับใบหน้าของทุกคนซีดเผือดด้วยความกลัวเมื่อเสือวู่ยาเห็นลำแสงใบหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปทั้งกายและใจนะครับเขานั้นนะครับที่ต้องปกป้องมณฑลเหลียงและเมื่อพบเข้ากับความแข็งแกร่งที่เกินกว่าจะประเมินนะครับความหวังที่เคยมีก็ถูกบดขยี้ไปสือวูหยารู้ได้ทันทีว่ายอดฝีมือผู้มาเยือนจะต้องเป็นผู้ที่มีพลังอวตารร้อยวิถีดอกบัวเก้ากีบเป็นแน่ ยอดฝีมือจากชนเผ่าอื่นสัมผัสได้ถึงพลังอันแข็งแกร่งนะครับที่ ออกมาจากลำแสงที่เพิ่งมาถึงในขณะเดียวกันยอดฝีมือที่กำลังใช้กระบี่พลังงานด้วยมือสองข้างโจมตีสู้เทียนหยวนนั้นก็ถูกลำแสงที่มานะครับถึงเคลื่อนผ่านไม่ทันที่การโจมตีจะถึงตัวสู้เทียนหยวนนะครับลำแสงที่ผ่านมาก็ทำให้ทัศนวิสัยของเขาพลามัวเสียก่อน ตูมติงสังหารเป้าหมายสำเร็จได้รับรางวัลแต้มบุญ 1,500 แต้ม อากาศสงบนิ่งการต่อสู้สิ้นสุดลงผู้ฝึกยุทธจากดินแดนหยานและผู้ฝึกยุทธจากชนเผ่าอื่นต่างก็เหลือบไปมองพลังอวตารร่างใหม่นะครับ ที่ด้านล่างนะครับมีชายชราที่ท่าทางทรงพลังอยู่ใบหน้าของเขาดูเหมือนจะไม่แยแสกับทุกสิ่งในโลก ท่านอาจารย์ท่านปรมาจารย์ ผู้อาวุโสจี ผู้ฝึกยุทธจากดินแดนหยานและสาวกจากสำนักอเวจีต่างก็ดีใจทันทีที่ลู่โจปรากฏตัวนะครับทุกคนรู้สึกยินดีราวกับได้เห็นผู้ปลดปล่อยในที่สุดพวกเขาก็ได้เห็นพระผู้ช่วยให้รอดความพยายามอย่างหนักเพื่อปกป้องเมืองในที่สุดมันก็เห็นผลยอดฝีมือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในดินแดนหยานปรมาจารย์แห่งศาลาจินถิงซานได้มาถึงสนามรบแล้วยินดีต้อนรับท่านปรมาจารย์ยินดีต้อนรับท่านอาจารย์ ลู่โจไม่ได้สนใจคำทักทายของทุกคนดวงตาของเขาจับจ้องไปที่เวลาที่เหลือนะครับการเดินทางจาก ดินแดนอื่นมายังมณฑลเหลียงโดยใช้สุดยอดวิชาในการเคลื่อนไหวเขาใช้เวลาเพียงแค่10 นาทีตอนนี้ลู่โจเหลือพลังจากการระเบิดจุดสุดยอดพลังอีก ประมาณ4 นาทีถ้าหากไม่มีพลังอวตารดอกบัว9กีบนะครับ บอกได้เลยว่าเวลาถ้าหากที่นี่ไม่มีพลังอวตาร9กีบ ถ้าศัตรูไม่มีพลัง ถ้าหากศัตรู ที่นี่นะครับที่มาจากชนเผ่าอื่นไม่มีผู้ที่มีพลังอวตาร9กีบอีกสักคนมันก็เพียงพอแล้วนะครับที่ลู่โจจะบดขยี้ทุกสิ่งอย่างเจียงเหวินซูนะครับที่ยังคงถูกจับมาด้วยนั้นเมื่อได้เห็นทุกสิ่งอย่างเขาก็ไม่อาจคาดคิดอะไรได้อีกเขาเห็นลู่โจใช้พลังอวตารและสุดยอดวิชาอย่างบ้าคลั่งนะครับเขาใช้มันอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะมาถึงที่นี่ในดินแดนดอกบัวสีแดงในดินแดนถังนั้นใครกันล่ะจะสามารถปลดปล่อยพลังโดยไร้ซึ่งขีดจำกัดได้ต่อเนื่องแบบนี้ได้ไม่มีในตอนนั้นนะครับในใจของเจียงเหวินซูมีเพียงแค่คำอธิบายเดียวลู่โจจะต้องเป็นผู้ที่มีพลังอวตารโลกุตารากายร้อยวิถีดอกบัว10กลีบที่จงใจซ่อนพลังทั้งหมดเอาไว้ ลู่โจเป็นเจ้าของโลกใบนี้อย่างนั้นเหรอเกิดคำถามมากมายขึ้นในใจนะครับของเจียงเหวินสู่อีกหนึ่งเรื่องที่เราได้รู้และได้รับการยืนยันนั่นก็คือพลังอวตารโรกุตารากายร้อยวิถีดอกบัว10กลีบนั้นมีอยู่จริงมันเหมือนกับคำพูดที่เคยมีเหนือฟ้ายังมีฟ้าไม่ว่าจะแข็งแกร่งแค่ไหนไม่ว่าจะมั่นใจแค่ไหนยังไงก็มักมีคนที่เหนือกว่าอยู่เสมอลู่โจไม่ได้สนใจอะไรเจียงเหวินสู่เขามองดูรถม้าลอยฟ้าทั้ง7กันนะครับก่อนที่จะเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วฟุบตูมรถม้าถูกโจมตีจนร่วงหล่น ในเวลาเดียวกันผู้ฝึกยุทธหลายร้อยคนถูกจัดการไปถอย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 กลับทันทีไอ้บ้านนี่มันปีศาจท่านราชครูท่านมหาราชครูอยู่ไหนหรือว่าเจ้านั่นโกหกอย่างนั้นเหรอตูมลู่โจเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วนะครับรถม้าลำที่สองถูกทำลายพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบยืนสูงต่างหานไม่ต่างอะไรจากภูเขายักษ์ในขณะที่ลู่โจทำลายรถม้านะครับพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบได้ปลดปล่อยดาบพลังงานออกมา ดาบพลังงานควบคุมไปยังเมืองมณฑลเหลียงนะครับมันได้เสียบแทงศัตรูอย่างไร้ความปราณีตูมตูมตูมหลังจากเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วกว่าหลายครั้งในที่สุดนะครับรถม้าลอยฟ้าทั้ง7คันก็โดนจัดการติงสังหารผู้ที่อยู่ในขั้นหยวนเสินเจีย25 คนได้รับรางวัลแต้มบุญ 25,000 แต้ม ยอดฝีมืออีก6คนนะครับกลัวเกินกว่าที่จะท้าทายพวกเขาเรียกอวตารก่อนที่จะบินหนีกองกำลังของทั้ง7ดินแดนเต็มไปด้วยความสับสนพลังอวตารราชันสิงโตขึ้นไปบนกำแพงเมืองมณฑลเหลียงนะครับท่ามกลางความโกลาหลเขาถอนร่างอวตารก่อนที่คิดหนีแต่ไม่ทันจะหนีพ้นจู่ๆพลังฝ่ามืออันใหญ่ยักษ์นะครับ ของชายคนนั้นก็ได้ พุ่งมาหาเขาเสียก่อน ใช่แล้วนี่คือฝ่ามือมหาจักรวัชระตูมพลังฝ่ามือไม่ได้มากมายอะไรนะครับแต่มันกลับรวดเร็วและรุนแรงมันซัดเข้าที่หน้าอกของเป้าหมายอย่างรวดเร็ว นี่มัน ติ่งสังหารเป้าหมายสำเร็จได้รับรางวัลแต้มบุญ 1,500 แต้ม ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับกับตอน 656 เดี๋ยวก็มาเจอกันใหม่ในตอนหน้าตอนที่ 657 นะครับกับชื่อตอนไม่มีอะไรในโลกที่จะสามารถหยุดข้าได้แม่ในตอนนี้ก็ดุเดือดกันเลยทีเดียวนะครับในสถานการณ์ที่ยากลำบากเราได้เห็นถึงความสามารถที่แข็งแกร่งนะครับและประสบการณ์ที่มีมากมายของสู้เทียนหยวนผู้เป็นพ่อของชูหงก้งนะครับเห็นอย่างนี้เขาเก่งกว่าที่คิดนะครับสามารถรับมือกับผู้ที่มีพลังอวตาร8กีบด้วยกันถึง2คนในเวลาเดียวกันได้ถือว่าแข็งแกร่งเอาเรื่องเลยทีเดียวนะครับอาจจะไม่ถึงขั้นกับยู่ฉางหลงหรือยู่เฉิงไห่ในช่วงที่พีคที่สุดแต่ก็คงจะไม่เป็นรองคนอื่นอย่างแน่นอนแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นนะครับนั่นก็คือจากคำพูดจากสิ่งที่ เจียงเหวินซูมหาราชครูเป็นผู้ที่บอกกล่าวนะครับดูเหมือนว่าเขาจะคิดว่าลู่โจเป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัว10กลีบ ที่ปิด ตั้งใจปกปิดพลัง ที่แท้จริงนะครับเราทุกคนต่างก็รู้ดีว่าลู่โจในตอนนี้นั้นมีพลังแค่ดอกบัว9กีบเนาะแต่ด้วยสุดยอด ของ พลังจากการ์ดวิเศษนั่นก็คือการ์ดระเบิดจุดสุดยอดพลังจึงสามารถทำให้ลู่โจนั้นใช้พลังอย่างบ้าคลั่งนะครับได้โดยที่มันไม่มีวันหมดในระยะเวลาครึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นแล้วนะครับสิ่งที่ได้รับการยืนยันนั่นก็คือพลังอวตาร10กลีบพลังอวตาร9กีบยังโหดขนาดนี้นะครับลองจินตนาการดูว่าถ้าในอนาคตลู่โจไปถึงขั้นยังพลังอวตารดอกบัว10กีบแล้วบวกกับการระเบิดจุดสุดยอดพลังแม่มันจะแข็งแกร่งมันจะทรงพลังมันคงจะสามารถทำลายโลกทั้งใบได้ก็คงจะไม่เกินจริงโอเคครับวันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้นะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้ารับรองยังคงดุเดือดและสนุกเหมือนเคย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ